สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ เมื่อวานเชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลน่าจะได้รับชมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายไทยในนัดชิงชนะเลิศ นัดชิงเหรียญทองในศึกซีเกมนะคะ ซึ่งเป็นทีมชาติไทยทำการแข่งขันกับอินโดนีเซียแชมป์เก่าค่ะ ก็เป็นฝ่ายไทยนะคะที่โชว์ฟอร์มอันยอดเยี่ยมค่ะ สู้เต็มที่ค่ะ เป็นฝ่ายเฉือนชนะอินโดนีเซียไปแบบสนุกสุดมันเลยทีเดียว 3-2 เซต ด้วยสกอร์ทั้งหมด 25-20 16-25 25-23 23-25 และ 15-12 ค่ะทำให้นักตบลูกยางชายไทยคว้าเหรียญทองสมัยที่ 9 มาครองได้สำเร็จ และครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นแชมป์ในรายการนี้ในรอบ 8 ปีนะ นับตั้งแต่ทำในซีเกมปี 2017 ที่ประเทศมาเลเซียมานะคะก็ต้องบอกว่าไทยเนี่ยไม่ได้รับรางวัลเหรียญทองในศึกซีเกมมาหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณโค้ชพักมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยฝึกซ้อมนักกีฬาชายไทยให้มีฟอร์มที่ดีขึ้น พัฒนาขึ้นอย่างมากจนแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยก็ออกปากชมเลยนะคะว่าฟอร์มของวอลเลย์บอลชายไทยนะมีทรงขึ้นมากเลยทีเดียวค่ะ ในการแข่งขันครั้งนี้นภาเดชพินิจดีทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมชายไทยค่ะทำไป 29 แต้มนะคะ ชัยวัฒน์ทำไปได้ 18 แต้มค่ะ ส่วนอินโดนีเซียนะคะก็ต้องขอชื่นชมริวานค่ะ ริวานทำไป 32 คะแนนค่ะ คนนี้ฟอร์มเนี่ยโอ้โหนิ่งจริงๆ แล้วก็มีความเด็ดขาดมีความมั่นใจในการทำแต้มมากนะ แม้ว่าริวานจะเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมชาติอินโดนีเซีย แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะทีมชาติไทยเราไปได้นะคะ เพราะว่านักกีฬาชายไทยของเราช่วยกันแบบสุดๆเลยนะคะทุกคน วันนี้ต่ายเอาภาพบรรยากาศนะคะ การรับเหรียญรางวัลมาฝากกันค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะว่านานๆทีค่ะ ถึงจะได้เห็นโค้ชพักนั้นยิ้มค่ะ โค้ชชาวเกาหลีใต้คนนี้นะได้รับการแนะนำจากโค้ชออสค่ะ ให้เข้ามาคุมทีมวอลเลย์บอลชายไทยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นจังหวะน่ารักน่ารักที่โค้ชพักเนี่ยเอาตัวตุ๊กตานะคะ มาวางบนหัวของนภาเดชค่ะ เนี่ยแล้วก็ทำมือทำท่าทางแบบนี้น่ารักเลยทีเดียวนะคะ ภาพต่อมาดูโค้ชพักยิ้มสิคะ ถือเหรียญทองแล้วก็ชูตัวตุ๊กตาแล้วก็ยิ้มน่ารักนะคะ เหมือนเด็กเลยนะ ส่วนนภาเดชนะเสือยิ้มยากจริงๆค่ะนภาเดชเนี่ยไม่ค่อยยิ้มเลยนะทุกคน นี่โค้ชพักยิ้มยกมือดีใจนภาเดชก็ยังทำหน้านิ่งค่ะ เนี่ยนภาเดชอยู่ข้างๆคนที่ทำคะแนนสูงสุดให้กับวอลเลย์บอลชายไทย ดูโค้ชพักสิคะแลบลิ้นน่ารักมากๆค่ะ ทางไทยรัฐเขาก็ถ่ายภาพนี้มาได้นะ แต่ก็เอามาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยค่ะ ย้อนกลับไปดูอีกสักครั้งนะคะ นี่โค้ชพักยกสองมือเลย เฮดีใจนะคะ นี่แหละค่ะ ก็คือภาพน่ารักน่ารักที่เก็บตกมาฝากวอลเลย์บอลชาวไทยของเราค่ะ และสำหรับเพจของ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลนะคะเขาก็ได้มีการรายงานเอาไว้ค่ะว่าซีเกมเนี่ยได้เหรียญทองนะคะไทยชนะอินโดนีเซีย 3-2 25-20 16-25 25-23 23-25 และ 15-12 ค่ะณภาเดชทำไป 29 คะแนน ชัยวัฒน์ 18 คะแนน อนุรักษ์พันรำ 12 คะแนนค่ะสุดยอดจริงๆนะคะเรามาดูรูปภาพกันสักหน่อยนะคะนี่เป็นภาพของชัยวัฒน์ค่ะ โอ้โห เก่งมากนะ นี่นะคะอนุรักษ์ค่ะ จะมีช็อตที่อนุรักษ์นั้นยกมือไหว้ขึ้นด้วยนะคะ ณภาเดชค่ะต่ายนะชอบณภาเดชจริงๆเลยนะทุกคนหน้านิ่งมากๆนะคะแล้วก็เวลากระโดดแต่ละทีเนี่ยโอ้โหพลังสุดๆเลยค่ะบุ๋มบิ๋มกับนุกนิกเนี่ยมาร่วมเชียร์นักกีฬาชายไทยด้วยนะโค้ชออสก็มาร่วมเชียร์พี่แป้นก็มาร่วมเชียร์นะคะ นี่คนนี้ MB นะคะน้ำตาไหลเลย นี่ค่ะภาพบรรยากาศของนักกีฬาวอลเลย์บอลชายไทยที่ได้รับรางวัลเหรียญทองนี่ค่ะบุ๋มบิ๋มกอดกันกับอนุรักษ์นะคะเห็นแล้วจะร้องไห้ตามเนี่ยพี่แป้นค่ะทุกคน นี่ค่ะณภาเดชขึ้นตบนะคะใส่ฟาริเลยนะคะ นี่ค่ะ โหต้องขอชื่นชมนะบุญยฤทธิ์เมื่อวานนะ เซตจ่ายบอลดีมากค่ะแล้วบุญยฤทธิ์บล็อกดีด้วยนะคะแม้ว่าเป็นเซตเตอร์แต่ว่าโอ้โหขึ้นบล็อกได้ดีมากนี่โค้ชพักค่ะ นี่ค่ะชัยวัฒน์นะคะ ชัยวัฒน์กับอนุรักษ์ค่ะนี่ค่ะเป็นภาพที่อนุรักษ์นะคะยกมือไหว้เลยดีใจเลยนะคะน้องแคทก็วิ่งเข้ามานะคะเฮกันลั่นเลยค่ะ โอ้สุดยอดนะคะวอลเลย์บอลชายไทยสนุกสุดมันจริงๆค่ะตอนนี้วอลเลย์บอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นกีฬาที่มีความแมสมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งหญิงหรือทางฝั่งชายนะคะได้รับความนิยมกันมากเลยทีเดียวค่ะ <laughs> เนี่ย เข้าไปแบบตบหน้าเพื่อนเลยนะคะหยอกนะตีเบาๆเลยแบบนี้ค่ะ โอ้ยเด็กๆไปร่วมเชียร์กันสนุกสนานมากเลยค่ะทุกคนบรรยากาศเป็นไปแบบ สุดมันจริงๆค่ะโค้ชออสนะคะยกกล้องขึ้นมาถ่ายเลยในช่วงที่กำลังจะได้รับชัยชนะนะคะทุกคนก็อยากจะถ่ายรูปประวัติศาสตร์เอาไว้ค่ะ นี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศค่ะ นี่ช่วงรับเหรียญรางวัลนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะนี่นะคะ ทุกคนยิ้มหมดเลย <laughs> ทุกคนยิ้มหมดเลยดูณภาเดชค่ะเนี่ยณภาเดชไม่ยิ้มเลย <laughs> ไม่ยิ้มเลยนะคะเสือยิ้มยากจริงๆนะคะ ก็มีอมยิ้มนะอมยิ้มตามสไตล์ของเขาอะนะคะนี่ค่ะ สุดยอดนะคะมันมากๆค่ะมันมากๆมันจริงๆเมื่อวานนะ อันนี้เป็นทาง ฝักฝั่งของอินโดนีเซียแล้วนะคะนี่ค่ะอินโดนีเซียนะคะ เมื่อสักครู่เป็นฟิลิปปินส์นะคะนี่ฟิลิปปินส์นะได้รับรางวัลเหรียญทองแดงนะคะและนี่อินโดนีเซียได้รับรางวัลเหรียญเงินค่ะ โอ้ยฟอร์มของริวานเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆคนนี้ค่ะริวานคนนี้นะคะ นี่คนนี้ค่ะที่ไต่วงนี้นะ ฟอร์มนิ่งมากนะคะทำไป32คะแนนค่ะก็ต้องขอชื่นชมค่ะ นี่ค่ะกฤษดาค่ะยามีนค่ะโอ้โห นี่ค่ะเอาละค่ะก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากแฟนวอลเลย์บอลชายวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะวอลเลย์บอลชายของเราได้รับเหรียญทองค่ะวอลเลย์บอลหญิงของเราก็ได้รับเหรียญทองค่ะเป็นปีที่สนุกสุดมันจริงๆนะคะสำหรับวงการวอลเลย์บอลของไทยเราค่ะเอาละค่ะแฟนๆคิดเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ